หัวปูด
ทำบ่อย
ไม่ได้ถ่ายเลย หัวปูดด้วยเหรอ
เคยทำกัน
แต่ว่ามันไม่เห็นมันอยู่ในรอยผมพี่แต่ตอนนี้มันเป็นรอยแบบเหมือนรอยเลนอะรอย
เบื้องหลังหนังดี MONO Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า ทวง ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าทวง แล้วซีนนี้เป็นซีนที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่า การที่นักแสดงของเราต้องเล่นซีนที่รุนแรงขนาดนี้ มันต้องมีผู้กำกับที่เรียกว่า
Intimacy coordinator.
เพื่อมาดูแลนักแสดงเกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจครับ
ตอนนี้นะคะคือว่าเรากำลังคุยกับนักแสดงนะคะ เรื่อง boundary ว่าทำยังไงนักแสดงถึงจะปลอดภัยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยก็มันในซีนเนี่ยมีการมัดเชือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีการใช้ความรุนแรง เราก็เลยต้องบอกว่า point of contact อยู่ตรงไหน จับตรงไหนนักแสดงถึงจะปลอดภัย แล้วส่วนไหนที่นักแสดงจะใช้ acting ในการเข้าช่วยค่ะ
แม่ก็อย่างที่บอกครับว่าฉากนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น รับรองว่าทวงสมชื่อ แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหนครับ ก็ไปติดตามกันได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า ทวง
ตอนนี้ก็บรรยากาศก็โอเคเลยค่ะดีเนาะ
แรกๆมันจะเหมือนจับลายจับทางกันอยู่ว่าอะไรยังไงแบบอ๋อแบบบางทีมันเหมือนแบบว่าในภาพมันไม่ได้แต่ว่าตัวละครเราเป็นตัวละครในแบบนั้นแล้ว แต่ว่ามันเหมือนได้ว่า ภาพที่มันต้องการแบบอะไร action ที่มันเยอะมากกว่าธรรมชาติของตัวละครที่ ทางโค้ชเนี่ยก็จะเหมือนมากระซิบบอกเราที่หน้า